ฟังแล้วดิ
ไซน์ Podcast
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการมาฟังดิ ไซน์ Podcast นะครับ วันนี้อยู่กับผมแบงค์ครับ
แล้วก็ดิวครับผม
หลังจากที่ดิวหายไป 2 EP เนาะ
2 EP เลยเหรอ
2เลย กูอัดคนเดียว 2 ตอน
อ๋อเหงาวะเหงาไหม
ก็ได้อีก feel หนึ่งนะ พออัดคนเดียวแล้วมันเป็นเนื้อหาอย่างเดียวไง มันก็เลยดูแห้งๆหน่อย
เออ ไม่มีคนตอบโต้ใช่ป่ะ เป็นไงสถานการณ์โควิดช่วงนี้กทมเป็นไงบ้าง
ก็ work from home แหละ
ถามหน่อยว่า work from home เนี่ยมันได้งานกว่าที่ทำงานปะ
ส่วนตัวกูอ่ะ กูคิดว่ามันมีสมาธิกว่าแหละ แต่ว่าห้องอ่ะ บรรยากาศการทำงานมันไม่เหมือนกับที่ทำงานไง
มันไม่ใช่ใช่ไหม
เหมือนกับที่ทำงานอ่ะ เหมือนไม่มีคนเดินไปเดินมาตลอดเวลา แล้วบรรยากาศอ่ะ ทั้งไฟ ทั้งความกว้าง ทั้ง workspace อะไรเงี้ย ที่ทำงานมันดูเป็นที่ทำงานมากกว่า
เออเอออยากรู้ว่าปัญหาตรงเนี้ยปัญหาที่แบบอ่ะเราอยู่ในที่ที่แบบมันไม่เขาเรียกว่าไงอะไม่รองรับการทำงานของเราอะสิ่งสภาพสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยมึงมีวิธีการปรับตัวยังไงวะ
ถ้าสมมติว่าอยู่ที่ออฟฟิศใช่ป่ะ ช่วงเช้าอ่ะ กูจะเช็คอีเมล แล้วกูก็จะ plan คร่าวๆมันเป็น
อืม
plan ที่แบบคร่าวๆหน่อยอ่ะ แต่พอทำงานที่ห้องอ่ะ กูอ่ะจะต้องแบบระบุไปเลยว่าเช้าเนี้ยกูจะต้องเสร็จงานอะไร แล้วก็วันนี้กูจะต้องเสร็จงานอะไร ช่วงไหนทำอะไรอ่ะ ให้ชัดไปเลยอ่ะ
อืม
เพื่อไม่ให้มันหลุดอ่ะ
อืมก็ต้องแบบเขาเรียกว่ารับผิดชอบตัวเองมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่มันรับผิดชอบมากขึ้น
ต้องวินัย
แล้วก็นอกจากเรื่องแบบการทำงานอะ quality ของงานอะ พอไม่มีแบบคอมเมนต์ ไม่มี feedback จากคนอื่นอะ เราก็จะต้องละเอียดกับมันมากขึ้นอะ
อืมเออเออ
จะต้อง พวก detail อะไรพวกนี้มันสื่อสารยากไง
จริงนะ
พอเป็นเทคอะ เราพิมพ์คุยกับคนอื่น มันไม่เหมือนกับเราหันไปคุยกันอะ
อืม
มันก็เลยต้องละเอียด
เออก็จริงนะ
แล้วก็แบบรัดกุมมากขึ้น ซึ่งถ้าถามจริงๆอะ กูชอบทำงานที่ออฟฟิศมากกว่า มันดูเป็นสถานที่ทำงานแล้วมันอำนวยกับการทำงานมากกว่า แต่ตอนเนี้ยทำงานที่บ้านแหละดีแล้ว
อ่า
ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ทำงานที่บ้านกันนั่นแหละ เพราะเราก็รู้ว่าการจัดการมันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะ
ก็ช่วงนี้ก็ฝากถึง เออใช่ฝากถึงหลายๆคนนะฮะก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยอะไรที่ดูแลได้ทำเพื่อสังคมได้ก็ทำ
อย่างน้อยก็ทำเพื่อตัวเองแหละ
เราก็ต้องรู้จักเขาเรียกว่า
ก็ควรทำ
อืม
หัวข้อวันนี้เคยเขียนไปในเว็บแล้ว
อ่ะ
นานมาแล้ว น่าจะเป็นบทความแรกๆของเว็บเลยอะ เมื่อก่อนอะ
อืม
เขียนไว้ในแนวทางของกูคนเดียวอะ เป็นข้อมูลจากกูคนเดียวก็เลยอยากได้คอนเทนต์ที่พูดคุยกันกับมึงมากกว่าว่ามันต่างกันยังไงตอนที่เราใช้งาน
อืม
อยากถามคนอื่นอะ ที่นอกจากกู
อืมก็ถ้าเกิดท่านผู้ฟังหรือใครๆที่แบบมาฟังแล้วแบบแชร์ มาแชร์ใต้คอมเมนต์ได้เนาะ
ยังไม่ได้บอกหัวข้อเลยนะ
มาแชร์กันได้เลย
วันนี้หัวข้อคือ Adobe Photoshop ต่างกับ Adobe Illustrator ยังไง อันนี้คือหัวข้อของวันนี้
อืมอืม
เอางั้นเข้าเรื่องเลยต่างกันยังไง
แล้วมันต่างยังไง เข้าเรื่องเลย
คือขอความเห็นของมึงก่อนว่ามันต่างกันยังไง
มันต่างกันยังไงเหรอเอาสำหรับกูนะ คือเอาในเชิงหลักการอะหลายๆคนที่เรียนดีไซน์มาก็คงรู้ว่าโอเคภาพอะมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือเวกเตอร์กับ raster เวกเตอร์คืออะไรเวกเตอร์ก็คือภาพที่เหมือนกับใช้อัลกอริทึมทางเรขาคณิตมาประมวลภาพให้แบบภาพมันคมอยู่ตลอดเวลาก็คือไม่ว่าเราจะซูมไปแค่ไหนภาพมันก็ยังคมชัดอยู่ตลอด
อืม
ส่วน raster เนี่ยมันคือภาพที่เกิดจากเขาเรียกว่าจุดสี่เหลี่ยมหลายๆจุดมารวมกันเกิดเป็นภาพ หนึ่งขึ้นมาหรือเขาเรียกว่าภาพพิกเซลอ่ะ
อืม
ไอจุดนั้นเขาเรียกว่าพิกเซล
อืม
ทีนี้เนี่ยไอตัวโปรแกรม Photoshop อ่ะมันคือ based on raster หรือเขาเรียกว่าอะไร bitmap ใช่ป่ะ
อืมใช่
เออส่วน AI อ่ะมันก็ based on vector แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันอ่ะ AI กับPhotoshop อะไรที่มึงจะใช้ AI อะไรที่มึงจะใช้ Photoshop
ถ้าเป็นภาพวาดอะอย่างที่มึงบอกอะถ้าเป็นภาพวาดที่ขึ้นจากโปรแกรม illustrator อะมันก็จะขยายได้ยืดหดได้แต่ว่าถ้าเป็นภาพวาดที่ขึ้นจาก Photoshop อะการใช้งานมันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดอย่างที่บอกไปว่ามันเป็น raster มันจะย่อขยายไม่ได้มันไม่ flexible สำหรับงานในออนไลน์อะมันก็มีหลายไซส์ไง ในแพลตฟอร์มต่างๆอะมันใช้ไซส์เยอะขึ้นภาพจาก Photoshop อะไม่ได้ใช้งานได้ขนาดนั้นไม่ได้ง่ายอะเพราะฉะนั้นอะเวลาที่ขึ้นภาพวาดอะจะขึ้นใน Illust ส่วน Photoshop กูอะจะใช้ retouch ภาพเดี๋ยวไปหัวข้ออื่นแล้วกันเดี๋ยวค่อยขยายความต่อ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอาภาพอะที่ทำจาก
อ่าโอเค
Photoshop มาโยนใส่ Illust และขยายอะก็แตกเหมือนกันนะอันนี้ต้องบอกคนฟังก่อนว่าไอ้ที่ขยายแล้วไม่แตกคือภาพที่ต้องสร้างจาก
อืม
Illustrator เนาะ
ใช่ใช่
มึงคิดว่าโปรแกรมอันไหนอะตัวไหนอะดีกว่ากัน
ตัวไหนดีกว่ากันเหรออย่างนี้ดีกว่าแล้วแต่คน แล้วเขาเรียกว่าแล้วแต่งานดีกว่าอย่างเช่นสมมติว่างานที่ทำกับพวกป้ายใหญ่ๆอะ กูอะจะใช้ AI เพราะว่าเราจะทำไซส์ที่มันขนาดเล็กก่อนแต่เขาเรียกว่า ratio อะ ratio ให้แบบเท่ากับป้ายจริงอะคืออ้างอิงจากสัดส่วนอ้างอิงสัดส่วนจริงของป้ายแล้วทีเนี้ยพอเราทำแล้วเราสามารถที่จะเอามาขยายให้มันเขาเรียกว่ามี
อืม
resolution ตรงกับป้ายจริงได้ เพราะว่าอย่างเช่นป้ายยาวอ่ะป้ายบิลบอร์ดตามกรุงเทพอ่ะมันใหญ่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราไม่สามารถที่จะทำตามไซส์จริงได้เพราะว่ามันใหญ่เกิน artboard เรามันไม่รองรับอยู่แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องใช้ ratio ที่สัดส่วนที่มันตรงกับขนาดของป้ายนั้นๆทีนี้ข้อดีของมันก็คือว่าเราทำในสัดส่วนที่เล็ก ตัวไฟล์มันก็จะเล็กตามด้วยแต่ข้อดีก็คือมันสามารถที่จะขยายให้มันใหญ่ได้โดยที่ไม่เสีย resolution อะไรประมาณนั้นส่วนถ้าเกิดเป็นงานเกี่ยวกับงานเล็กๆหรืองานที่ต้อง retouch ภาพต้องตัดภาพมาประกอบเป็นเหมือนกับเป็นภาพประกอบอะไรเงี้ยก็จำเป็นต้องใช้ Photoshop เพราะว่ามันตัดได้เนียนกว่า เขาเรียกมีลูกเล่นที่ทำให้ภาพอ่ะมันกลมกลืนมากกว่าตัว Illustrator
สำหรับกูอ่ะกูคิดว่ามันทำงานคนละแบบกัน อย่าง Photoshop ที่กูใช้เป็นหลักคือ แต่งภาพ retouch ภาพใน illustrator อ่ะมัน retouch ภาพไม่ได้หรือมันอาจจะได้แต่มันก็โคตรยากอ่ะ ซึ่งทำใน Photoshop มันก็จะง่ายกว่าสำหรับการแต่งภาพ retouch ภาพเอามาซ้อนภาพหรืออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็เป็นความสามารถของ Photoshop ที่ Illust ไม่มีเนาะ ส่วน Illust อ่ะ
อืมใช่
กูก็จะใช้จัด Layout เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าหน้าต่างใน
อืม
Illust อ่ะกูรู้สึกว่าเวลาที่เราเคลื่อนย้าย Object แต่ละชิ้นอ่ะมันง่ายกว่า
อืมอืม
เราสามารถจิ้มชิ้นนั้นแล้วก็ขยับได้เลยอ่ะมันน่าจะต่างกันเรื่องของ layer เนาะเรื่องการ select file เอ้ย
ใช่
select object อ่ะใน2โปรแกรมเนี้ย
เอาข้อดีสมัยก่อนอะข้อดีของ AI ก็คือมันสามารถที่จะ new artboard ได้หลาย artboard มากเราสามารถที่จะทำงานหลายๆชิ้นรวมกันในไฟล์เดียวกันได้
อืม
ส่วน Photoshop เนี่ยเมื่อก่อนทำไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ทำได้ละแต่มันก็ยังดู
เออ ใช่ กูว่ามัน
ไม่เขาเรียกว่า
มันยังไม่คล่องตัวขนาด Illust อ่ะ
เออมันไม่ไหลเท่ากีฬานะ
ยัง ด้วยความที่ selection หรือแบบฟังก์ชันบางอย่างมันถูกออกแบบมาไม่เหมือนกันอ่ะ
อืม
อันนั้นเป็นข้อต่างแหละเออหลักๆอะเนาะ
อืมใช่
แล้วมึงคิดว่ามันมีอะไรที่มันเหมือนกัน
อะไรที่มันเหมือนกันเหรอ
อ่ะเดี๋ยวกูเริ่มก่อนก็ได้
เอามึงเริ่มก่อนดีกว่า
ที่มันเหมือนกันอ่ะกูคิดว่า จริงๆแล้วสองโปรแกรมทำงานได้คล้ายกันอ่ะ จริงๆมึงจะจัด layout ก็ได้เหมือนกันในสองโปรแกรม ถูกไหม แล้วก็
อืม
ไฟล์ที่ export ออกมาก็ได้ในนามสกุลเดียวกัน อืม เครื่องมือจริงๆเครื่องมืออ่ะ แม่งจะเรียกว่าถอดแบบกันก็ได้อ่ะ แต่ว่าที่มันต่างกันอ่ะ ก็คือ Illust อ่ะมันจะมีเครื่องมือสำหรับวาด หรือสร้างกราฟิกที่เป็นเวกเตอร์ ส่วนสำหรับ Photoshop อ่ะมันก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้งานกับภาพอ่ะ retouch ภาพตกแต่งภาพใส่ฟิลเตอร์ใส่เอฟเฟกต์อ่ะ นอกนั้นนะกูว่ามันเหมือนกันมันต่างกันที่หน้าที่ของมันอ่ะมันจะมีเครื่องมือสำหรับหน้าที่ของมันอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่า มึงเป็นตัวไหนสักตัวหนึ่งอ่ะมาทำอีกตัวหนึ่งได้ก็ไม่ยากอ่ะ พื้นฐานเครื่องมือคล้ายๆกัน
อืม
อ่ะมึงคิดว่าไง
ก็ตามที่มึงพูดเลยแหละ เออมันคล้ายกันสร้างภาพส่วนเราก็เป็นนักสร้างภาพใช่ไหม
ใช่ใช่เราเป็น graphic designer ดีกว่า โอเคแล้วถ้าสมมุติว่าผู้ฟังอ่ะไม่มีพื้นฐานทั้งสองโปรแกรมเลยแล้วอยากจะเริ่มเรียนอ่ะควรจะเริ่มเรียนจากตัวไหน
เออ เริ่มเรียนจากตัวไหนอ่ะเอาจริงๆมันก็ได้ทั้งสองตัวนะเริ่มแรกกูใช้ AI นะในการเรียนอ่ะจำความได้นะเพราะ Photoshop ตอนนั้น ยังไม่ เหมือนกับอาจารย์ยังไม่ได้สอนเท่าไหร่เราจะเริ่มเรียน AI เป็นตัวแรกก่อนนะในการแบบจัด layout ก่อนอะในเรื่องการจัด layout วาดสี่เหลี่ยมวงกลม ทำออกแบบออกมาให้มันสวยโดยใช้เขาเรียกว่าเครื่องมือพื้นฐานที่มีอยู่อะไม่ต้อง advance เอาแค่แบบเครื่องมือพื้นฐาน Pen Tool selection พวก rectangle tool อะไรพวกเนี้ยเออ
อืม
ในส่วนตัวกูนะกูคิดว่า AI นะ
โปรแกรมไหนยากกว่ากัน
โปรแกรมไหนยากกว่ากันเหรอเออโหตอบไม่ได้ว่ะ แล้วมึงอ่ะ
กูว่าถ้าเริ่มเรียนอ่ะเริ่มเรียนจาก Illust ก่อนว่ะอันนี้ส่วนตัวนะ
อืม
กูรู้สึกว่าการ control ใน Illust มันทำได้ง่ายกว่า สมมุตินะ
อืม
สมมติว่ามึงสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งตัวใน
อืม
AI อ่ะมึงเอาเมาส์ไปคลิกสี่เหลี่ยมตัวนั้นอ่ะมันจะให้มึงอ่ะขยายได้เลยลากจากมุมไหนไปมุมไหนก็ได้หรือว่ามึงจะ rotate ได้เลยไอ้พวก transform อ่ะ Illust มันสามารถคลิกแล้วมันทำได้เลยแต่ใน Photoshop อ่ะพอมึงคลิกเสร็จแล้วอ่ะ หนึ่งครั้งมึงต้องไปกด Ctrl T แล้วมึงถึงจะ transform มันได้ใช่ป่ะการ
เออเออก็จริงนะ
control มัน
อืม
ดูเป็น2 step เรื่องของ layer ด้วยถ้ามึงจิ้ม layer ใดๆอยู่ใน Photoshop มึงจะไม่สามารถ control Object อื่นใน layer อื่นได้เลยแต่ใน Illust อ่ะมัน free form มากๆมึงจิ้มอันไหนมันจะไป layer นั้นเองอย่างที่บอก
อืมอืม
ตอนแรกอะว่าการ control ใน Illust ในเรื่องของการทำงาน layout อ่ะมันง่ายกว่าแต่ว่าถ้าเริ่มเรียนจากตัวไหนอ่ะอันนี้ต้องมาถามตัวคนเรียนด้วยว่าเราอ่ะจะเอาไปใช้อะไรถ้าเป็นพวกงาน layout ก็คงเป็น Illustrator ถ้าใครอยากที่จะเริ่มเรียนพวก Concept Art หรือว่างานวาดที่เป็นงาน Painting อ่ะหรือการ retouch ภาพหนักๆอ่ะก็คงแนะนำเป็น Photoshop เพราะว่า Illust มันทำไม่ได้ ก็วันนี้ประมาณเท่านี้นะสำหรับหัวข้อ Adobe Illustrator กับ Adobe Photoshop วันนี้เรามาเปรียบเทียบกันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันเคยเป็นบทความเก่านานมากแล้ว แล้วก็หวังว่าผู้ฟังจะได้สาระไม่มากก็น้อยสำหรับพอดแคสต์นี้ นี้น่าจะเป็น EP ที่ 78 แล้วเนี่ยแหละ ก็มีผู้ฟังน่าจะเป็นพันครั้งละ ก็
โอ้โห
รู้สึกว่า
รู้สึกดีไหม
มีคนหลงเข้ามาฟังแหละกูว่า <laughs> เราก็จะพัฒนาคอนเทนต์ให้ดีมากขึ้น แล้วก็หัวข้อไหนที่อยากให้เรามาแชร์หรือว่ามาพูดกันอ่ะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ใครที่ฟังผ่าน YouTube อ่ะ ฝากกด Subscribe ให้หน่อย เพราะว่าใน YouTube อ่ะ Subscribe น้อย
อืมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
โอเค ก็เดี๋ยวดิวมีไปเรียนต่อ
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราก็จบพอดแคสต์นี้เท่านี้ครับ
เออเดี๋ยวมีไปเรียนต่อ
ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนครับ
ครับขอบคุณมากครับ